คุณพ่อหน่อยครับ
ครับ
สูตรที่พ่องัดออกมาเนี่ย สูตรนี้ใช่ไหมพ่อที่ว่าทำเลขซองขาย
ใช่ครับ
อื
อ่าก็
ม
อ่า ผสมกันนะครับ
ครับครับแล้ว
ผสมกัน
ที่พ่อทำเลขซองขายนี่ถูกกี่งวดครับพ่อ
อืม รู้สึกว่าถูก ปีหนึ่ง ปีหนึ่งอะครับ หมายถึงว่าปีหนึ่งมันจะผิดอยู่แค่ สอง สอง สองงวดตอนนั้นนะ
อื
จน จนว่า
มครับ
จนว่า ยายแล้วก็มีคนที่เขา ที่เขาแบบว่า
ให้หยุดอย่างงี้
โตๆ
อืม
ใช่ไหม
หน่อยๆเขาหยุด
เขาสั่งหยุดอืมคนมีอำนาจ
แล้วซื้อ ซื้อ
ครับ
ซื้อแล้วแถว ผมก็เลยเข้ากรุงเทพกันกับกับยาย
อ๋อก็เลยหนีไปอยู่ที่กรุงเทพ
อ่าที่กรุงเทพ
อืมครับ
อืม เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของครอบครัว
ครับสวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องนะครับผมทางช่องนิวพารวยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาที่บ้านพ่อไสวนะครับจะมาสอบถามแนวทางต่องวดของพ่อไสวงวดนี้นะครับสูตรคำนวณนะครับงวดที่ผ่านมาก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเป็นอย่างสูงนะครับงวดนี้พ่อไสวขอแก้มือใหม่นะครับสูตรคำนวณของพ่อไสวสูตรเดินดีเนาะเข้างวดที่ผ่านมาห้าเก้านะครับผมแต่งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าหลุดนะครับแต่ว่าสูตรพ่อไสวนี้สำหรับแนวทางของคุณพ่อนี้มีไม่เยอะนะครับถือว่าเป็นแนวทางที่น่าลงทุนนะครับท่านผู้ชมเนาะเลขนี้น้อยตัวมากสำหรับสูตรคำนวณตั้งแต่ที่แอดมินเคยเจอมานะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับบรรยากาศสดๆที่บ้านคุณพ่อไสวนะครับผมฝนก็เพิ่งตกไปหมาดๆเลยนะครับตกตกแรงมากนะครับท่านผู้ชมเนาะขี่มาถึงถึงบ้านพ่อไสวนี่ปรากฏว่าตกแรงมากเลยนะครับคุยกันแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยเนาะก็เลยว่าเดี๋ยวรอให้ฝนหยุดตกก่อนเนาะจะได้เข้าไปสอบถามเกี่ยวกับแนวทางของคุณพ่อไสวนะครับบรรยากาศสดๆที่บ้านพ่อไสวเนาะก็ยังมีหลายอีกอีกหลายอาจารย์เลยนะครับผมเนาะที่ทางช่องนี้แอดมินยังไม่ได้ไปตามสอบถามแนวทางนะครับก็เลยว่ามาคุยธุระกับคุณพ่อด้วยแล้วก็สอบถามแนวทางด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปคุยพูดคุยกับคุณพ่อพร้อมๆกันเลยนะครับ
พ่อบ่คายก่อนบ่
ครับ
ไม่เป็นไรครับสวัสดีพ่อไสวครับสวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีพ่อ
สวัสดี
ครับผม
ไสวนะคะ
เอฟซี ทุกท่านนะครับ
ครับเนาะวันนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านคุณพ่อไสวเป็นที่เรียบร้อย
คนที่ ครับ ครับ
นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับผมเนาะ
ครับ
ไม่เป็นไรนะพ่องวดนี้แก้ตัวกันใหม่นะครับผม
มัน มันหลุดไปเนาะ ขอขอโทษ
ครับ
ขออภัยที่ เอฟ ซี ทุกท่าน บางทีบางท่านไม่ ไม่ได้
ครับ
ก็ไม่ ไม่สมหวังนะครับเนาะ
ครับพ่อ
ที่ไม่สมหวังก็อย่า
อย่าเพิ่งท้อ
เพิ่งท้อครับ
อย่าเพิ่งหนีจากกันไปไหนนะครับท่านผู้ชม
เพราะผม เดินตามกันอีกสักนิดนะครับเนาะ
ครับ ลองดูก่อนงวดนี้แล้วพ่อแต่ว่างวดแรกที่ผ่านมาก็เป้งตรงๆ
ครับครับ ครับผม
แต่ธรรมดาพ่อแนวทางมีเข้ามีหลุด
มี
แต่หลุดหลุดแบบเจ็บใจมากเลยนะพ่อ
โอ้โหมัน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 ขาดขาดไปนิดนึง
ให้ อืมครับมันหวิดไปแต้มหนึ่งหวิดอย่างละแต้มนะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าก็ถือว่าไม่ถูกนั่นแหละครับแต่ว่างวดนี้เราก็แก้ตัวใหม่นะครับ
ครับผม ครับผม
ขอแก้ตัวนะครับ
ขอแก้ตัว
งวดนี้คุณพ่อก็ไปค้นสูตรลับมาแล้วใช่ไหมพ่อ
อ่าฮะเพิ่งเพิ่งไปปัดฝุ่นมาอีก <laughs> มาใหม่เลย
อ๋อไปปัดฝุ่นมาเลยใช่ไหมพ่อ โอ้
ครับ
ครับสูตรนี้นี่เป็นยังไงมายังไงทำไมถึงพ่อถึงได้ปัดฝุ่นขึ้นมาครับ
ก็ พอพอ พอผิดหวังปุ๊บหมายถึงว่า
ครับ
เรารู้สึกผิด ที่ไปให้
อืมครับ
เอฟ ซี ที่แบบ ผิดหวังนะครับเนาะ
ครับพ่อ
ผมก็เลย ไปค้นในตู้ในอะไรที่เก็บไว้ตำราเก่าๆลองมาดูซิว่ามัน
ครับ
ทำไม อันแรกเลยเปิดตัวที่แรกมันทำไมมัน มันมันได้
อืมครับ
นะครับ
ครับ
แต่พอมา วันที่สอง มันมาแค่หลักเฉยๆ
ครับพ่อ
นะครับเนาะ
มันมาแค่หลักเนาะ
ผมก็ขอโทษขออภัยกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะแต่บางท่านที่มีโชค
ครับ
สามตัวก็ สามตัวล่างเนาะสายสายลอตเตอรี่เพราะ
อ๋อแอนเลขเลขท้ายใช่ไหมพ่ออ๋อครับ
ครับผม เพราะปกติแล้วผมจะเน้นรัฐบาล
ครับครับพ่อครับ
ครับผม อันนี้ขออนุญาตนะครับผมเคี้ยวหมาก
อืม เคี่ยวหมาก <laughs> พ่อเคี่ยวหมาก
ค่ายเอาก็บ่ค่ายเว้า
เคี้ยวหมาก
<laughs>
เกี่ยวอยู่
ครับผม
ครับ
ให้จังหวะ
ก็เลยว่า วันนี้นี่ก็คือต่องวดให้กับท่านผู้ชมเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ
ต่องวดเลยเนาะนะครับ
ต่อให้เลยครับ
ครับผมต่อให้เลยสำหรับงวดที่ผ่านมาก็
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันใหม่เนาะ
อ่าอันนี้เอา
ก็ฝากท่านผู้ชมให้กำลังใจพ่อไสวเหมือนเดิมนะครับผมอย่าเพิ่งหนีจากกันไปไหนเนาะ
ครับผม ครับผมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมดความมั่นใจในตัวคุณพ่อ
ครับผม
นะครับเห็นคุณพ่อบอกว่าสูตรนี้นี่เดินดีใช่ไหมพ่อ
ครับ
ที่พ่อไปปัดฝุ่นมาเนี่ยครับ
ใช่ใช่ ก็อันนี้ขอแก้ตัวนิดนึงนะครับเนาะ
ครับพ่อ
ยังไงก็ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ่ออย่าเพิ่งแยกทาง
ครับครับก็คือแอดมินก็เชื่อนะครับผมว่า
ครับผมเดิน
ท่านผู้ชมเนี่ยไม่มากก็น้อยอาจจะได้โชคกับคุณพ่อในงวดที่ผ่านมาเนาะแต่งวดแรกนะได้เยอะแน่นอน
ครับผม ก็ ครับผม
ครับก็คือว่าอืมใช่เพราะว่าเลขไม่เยอะ
เพราะว่าเลขไม่เยอะ
ฮะ
เป็นแนวทางที่น่าลงทุนเนาะ
ครับผม
แล้วก็ คิดว่าคงจะไม่หนีไปไหนเพราะว่า เอฟ ซี ก็คงเข้าใจว่า
ครับ
แนวทางมันมีเข้ามีหลุด
ครับ
มันเคยถูกมาแล้ว
ใช่
ยังไงมันก็ต้องถูกอีกใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับใช่ใช่
อืมครับมันเคยถูกมาแล้ว
อันนี้ก็ วันนี้ก็ อันดับแรกก็ขอขอบคุณทางช่อง ของน้องน้องนิวพารวยนะครับที่
ครับ
เอฟ ซี ติดตามอยู่
ครับ
อ่าก็คือแบบว่า อืม ก็ ก็มีผิดหวังบ้างสมหวังบ้างนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
อ่าแต่ว่า อ่าจะพยายามให้ให้ให้สมหวังนะครับเนาะให้สมหวังมากกว่าผิด
อืม
แต่แต่อันนี้ก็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 คือเป็นแนวทาง
ครับ
มันเป็นแนวทางนะครับเนาะเลขคำนวณ แม้แต่เลขนั่งเลขอ่าน้ำมนต์พระก็ยังอ่าก็มีพลาดมีหลุดนะครับเนาะ
ใช่ครับพ่อ
อ่า ก็ มีหลายๆท่าน อ่าที่คอมเมนต์มาก็โอเคแล้วครับขอบคุณ อ่าแต่ว่าก็อย่าเพิ่งด่ากัน
<chuckles> ครับพ่อ
เมื่อวานลงคลิป
ครับผม
พี่ท่านหนึ่งลงไปนะคะ เป็นสูตรคำนวณเหมือนกันเขาก็เลยมาคอมเมนต์บอกว่าแอดมินอย่าลืมตามพ่อไสวด้วยนะคะเขาบอกนะคะ
ครับ ครับ ครับครับครับ
อืมครับ
<laughs> หลายท่านก็ยังตามคือเก่า
ขอบขอบ
ก็
นะคะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากที่ยังให้กำลังใจกันอยู่ยังติดตามกันอยู่นะครับเนาะ
ยัง ครับ ครับ
เออไม่ใช่ว่า อ่าพอเริ่มดีปุ๊บพอ ไอตอนเริ่มดีแต่พอเดินก้าวต่อไป พลาดนิดนึงอ่ะก็ก็ก็ใส่กันเลย
ครับ
<laughs> ก็ติดตาม
แต่ผมเชื่อนะครับผมว่าคนที่หนีคุณพ่อไปน่ะเดี๋ยวเขาจะต้องเสียดาย
ครับ ครับ นะครับผม
เสียดายแน่นอน
ใช่
นะครับผมจะต้องเสียดายที่ว่าเฮ้ยทำไมไม่ตามพ่อไสวเดี๋ยวจะมาคิดเสียดายทีหลังนะพ่อเนาะเพราะว่างวดนี้นี่
ครับ ครับผม ครับ
งัดมาแล้ว
อันนี้
สูตรปัดฝุ่นเลยใช่ไหมพ่อ
สูตรปัดฝุ่น
อืมครับ
อันนี้เดี๋ยวขอขออนุญาตเองผมขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี ที่ที่ที่ให้กำลังใจมานะครับนะ
ครับ
สี่ร้อยห้าร้อยพันหนึ่งอะไรเนี่ยผมก็เอ่อ ก็จะ แบ่งส่วนนะครับเนาะ ส่วนหนึ่งก็จะเอาไป
อืมครับ
ไปทำไปร่วมบุญหรือส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้ใช้จ่ายในในครอบครัว
ครับ อ๋อครับพ่อ
นะครับเนาะ เพราะว่าถ้าทำทำหมดผมก็ ไม่มีค่าปากกา
<chuckles> ครับแล้วก็ เป็นมนุษย์นะพ่อเนาะยังต้องใช้เงินอยู่
นะครับ ครับผมครับผมก็ธรรมดานะครับนะ
ครับทีนี้ขออนุญาตถามคุณพ่อหน่อยครับสูตรที่คุณพ่อปัดฝุ่นขึ้นมาหรือว่าหยิบนำมาใช้ใหม่เนี่ย
อ่า ครับ ครับ
สูตรนี้เดินดีไหมพ่อ
ก็เหมือนเหมือนกับชุดที่แรก
อ๋อ
อ่าเพราะว่ามันมันอยู่ในในในกลุ่มเดียวกัน
อื
นะครับนะ
มครับผม
อยู่ในกลุ่มเดียวกันตำราเดียวกันแต่ว่าผิดเอ่อตรงที่มามันต้องเอามารวมกันนิดหนึ่งแค่นั้น
อ๋อครับผม
ที่ที่แต่ขอโทษนะพูดอีกทีนึงขอคำว่าขอโทษเนี่ยเพราะว่า ผมก็เพิ่งค้นเจอเหมือนกันไอ้ตัวนี้
ครับผมอืม
นะครับนะ เพิ่งค้นเจอ
ครับ
ขอโทษ เอฟ ซี หลายๆท่านที่ที่ที่ผิดหวัง
ครับ ครับผม
นะครับนะ
ก็ไม่เป็นไรหรอกครับพ่อคนเรามันมีผิดพลาดกันได้เนาะ
ครับ ครับผม
แนวทางนะมันไม่มีใครรู้หรอกพ่อว่าเลขนี้มันจะออกตัวไหนเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ ครับครับ
ค่ะ เหมือนศูนย์ศูนย์นี่คือ
อ่า
เออศูนย์ศูนย์โอ้ดูเลขออกอย่างนี้นะพ่อเนาะ
หงายหลังเลยนะคะท่านผู้ชม
ครับผม มันมันมันเป็นเป็นไปได้หมดแหละครับ
อืม ครับ
ค่ะเป็น
เป็นไปได้
ผม
ไปได้
หมดเลย
อืมไม่อยากจะโทษพ่อเนาะอยากโทษคนออกมากกว่านะพ่อเนาะออกมาได้ไงศูนย์ศูนย์นะครับท่านผู้ชม
ไม่ว่า ใช่ ครับผมอาจจะไปเออให้ออกศูนย์ตัวเดียวยังพอว่านี่มันศูนย์ศูนย์เลยอืม
อืมศูนย์ศูนย์ ใครจะไปซื้อถูกนะพ่อเนาะ
ครับผม
<chuckles> ต้องคนที่แบบว่าดวงดีดีเนาะ
อืม
ครับ
จั่งใดไปมักเลขศูนย์ศูนย์นะคะท่าน
ครับ
ใช่
ผู้ชม
ในประในประเทศไทยนี้มีถูกอยู่คนเดียวแล้วมั้งศูนย์ศูนย์เนี่ยนะพ่อ <laughs> ครับ
ผมว่ามีมี เอ่อมีคนที่คิดเหมือนเรา หลายๆท่านเนาะที่คิดเหมือนเราเลยบอก
ครับ
เลขมันบ้ามันออกมายังไง
ครับพ่อ
ศูนย์สองตัวหรือศูนย์ตัวเดียวยังพอว่า
ครับพ่อ
แบบอิหยังก็เกิดขึ้นได้
ศูนย์สองตัวใครจะไปซื้อถูก
ครับ
<chuckles>
ครับ
แต่ว่างวดนี้ก็จะแก้ตัว
ครับผม
จะคือว่าจะให้ท่านผู้ชมนี่ได้ทุนคืนแน่นอนนะพ่องวดนี้เนาะ
ครับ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 
ครับก็เป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
ฮ่าฮะ
ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะพ่อเนาะ
ใช่ หวยลับนะครับเป็นลับ
ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีแบบมาใหม่แล้วนะพ่อเนาะก็คือสามตัวก็ได้เงินสองตัวก็ได้เงิน
ครับ ฮ่า ใช่
มีมาใหม่แล้วนะครับแต่ว่าต้องซื้อในแอปนะครับของทางรัฐเนาะเป๋าตังนะครับ
ใช่ใช่ ครับผม ครับ ครับ
วันนี้ต่องวดเลขวิ่งแล้วก็สูตรคำนวณของคุณพ่อ
ครับผม
อันนี้ที่คุณพ่อเอาออกมานี่เป็นสูตรของของที่พ่อให้มางวดที่ผ่านมาหรือว่าเป็นสูตรที่คุณพ่องัดมาใหม่ครับ
ห้า เอาเอาถ้ารวมกันนะครับ
อ๋อรวมกัน
อ่าสองสูตรรวมกัน อันนี้ก็ตัวแรกและตัวนี้ตัวที่สองเนาะครับเนาะ
ครับ
เนี่ยอยู่แค่นี้ครับมัน
อืม
ของของพ่อไม่ ไม่เยอะ
ครับพ่อ
แต่ว่า หลักร้อยให้ให้ รออีกนิดนึง
หลักร้อยรออีกนิดนึงนะพ่อเนาะ
ครับผมรออีกนิดนึงรอสัก อ่าไม่กี่วันนะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินก็จะมามามาถ่ายทำใหม่หรือว่าจะมา
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นแนวทางหรืออาจเป็นโค้งสุดท้ายอะไรก็ได้
ครับ
แต่ว่าตรงเนี้ย
ครับ
คือ คือปล่อยละผมพูด
ครับพ่อ
พูดแล้วไปหาหารัฐบาลก่อน
ก็ ครับ
อันนี้เป็นเลขเด่นไหมคะพ่อ
ห้าเด่นครับเด่นเด่น
ครับ ก็คือว่าปล่อยชุดสองตัวไปก่อนนะพ่อเนาะ
อันนี้ ครับอันนี้เด่นบนอันนี้เด่นล่างนะครับเนาะ
อ๋อ
ครับ
ก็คือท่านผู้ชมก็คอมเมนต์กันมาเยอะบอกว่าให้ตามเลขวิ่งของพ่อไสวให้หน่อยนะ
ครับครับ
ครับก็คือว่าบนเด่นบนแปด
ครับ ครับ
เด่นล่างเจ็ด
ครับผม
อืมนะครับท่านผู้ชม
นั่น เนี่ยมีแค่นี้แหละครับเพราะว่า
ครับ
ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวกลับของอยู่ในตัว
ครับครับครับ
ตัวนี้ไปกลับเอาเองสักหน่อย
ครับพ่อ
เพื่อเพื่อ
ค่ะ
เผื่อว่า
อืม
เผื่อว่าชอบใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าตัวนี้ครับ
แปดสี่แล้วก็แปดเจ็ดใช่ไหมพ่อ
ครับผมแปดเจ็ด
อืมแปดสี่กับแปดเจ็ด
แปดสี่
ค่ะ
แปดสี่โอ้อันนี้เป็นซ้ำกัน
นะครับ
ผมจะเขียนสี่แปดแต่ผมเขียนผิด
อืมครับผม
อ๋อค่ะกลับไว้นำก็ดีเนาะเพราะว่าเลขคุณพ่อนี่บ่หลายตัวนะคะ
ครับผม แปดสี่ แปดสี่สี่แปดนะครับ
ครับ ไม่กลับตับแตกนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อ่าไปหารัฐบาลทางนี้นึงมัน
ครับ
แต่ว่าเลขเด่นนี่บนแปดใช่ไหมคะ
ผ่าน ครับผม
ล่างเจ็ดเนาะ
ไป บ้างเจ็ดนะครับ
ครับ ครับผมเชื่อนะครับผมว่าถ้าแต่งวดที่ผ่านมาเนาะของคุณพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าไม่ถูกก็คือว่าขาดทุนไม่เยอะเพราะว่า
ห้า
ของคุณพ่อนั่นแนวทางของคุณพ่อมีไม่เยอะ
ครับ
นะครับผมก็คือว่าน้อยตัวมาก
น้อยตัว
สำหรับสูตรคำนวณแต่
เพราะว่า
อันสูตรคำนวณของบางท่านนี่อาจจะเต็มหน้ากระดาษนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม แต่ของผมนี่ก็คือติด ของพ่อประมาณที่ว่าเออ คือเราเราลงทุนขนาดนี้แล้วมัน ไม่ถูกก็ก็มีเสียนิดหน่อย แต่ถ้าว่ามันถูกมันก็โอเคนะครับ
ครับ
เออมันก็อยู่ได้ใช่ไหม เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้เดี๋ยวพอผิดไปนะครับ ตัวนี้กลับเป็นแปดไอ้เป็นสี่แปด
อ๋อแปดสี่เป็นสี่แปดนะคะท่านผู้ชม
มันเป็นสองตัวเนี่ยมันเขียนพร้อมไอ้ไอ้ไอ้วงไว้ด้วยกัน
ครับ
ค่ะคุณพ่อเขียน
เลยครับ
อืม
แปดสี่ย้ำสองครั้งเลยนะคะ
อืม ครับ ครับ
เออ
ครับ
คนแก่เนาะหลงหลงลืมลืมมือสั่นมือลั่น
ครับ ครับ
ครับผม
อืม ทีนี้ที่ไปที่มาของสูตรที่คุณพ่องัดออกมาใหม่เนี่ยก็เป็นสูตรที่คุณพ่อคิดค้นมาเองเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ครับ เหมือนเดิมมันก็รวมอยู่ในสูตรที่พ่อเคยทำซองขายนะตอนนั้นนะอ่ารวมอยู่ในสูตรเดียวกัน
อ๋อ อ๋อ ก็คือสูตรนี้นี่ เป็นสูตรที่คุณพ่อเคยทำซองขาย
ครับผม อ่า อ่า ก็คือแบบว่าบางท่านก็โทรโทรมาถามหรือว่าทักไลน์มาถามว่าทำไมขอไม่ได้แล้วสูตรมันมีมันมีหลาย หลายสูตรเนาะ
ครับ
อ่าแล้วก็ อ่าอนุญาต เอฟ ซี นิดนึงว่า เอ่อทำไมพูดมาก จริงๆแล้วเป็นเป็นแนวทางของของแอดมินนะครับเนาะ
<chuckles> ครับครับ ครับพ่อ
เออเป็นช่อง พูดมากไม่ไม่ไม่ไอ ไม่สรุปสักทีนะ
<chuckles>
ก็ ทุกทุกครั้ง ทางแอดมินเขาจะบอกว่าสรุปท้าย
ครับ
ท้ายคลิปนะคะ
ให้ให้ฟังสักนิดหนึ่งมันคงไม่เป็นไร
ครับ ก็คือว่าจะไม่ฟังนี่ก็ไม่รู้ว่าแนวทางมันมายังไงนะพ่อเนาะ
นะครับ ไม่ฟังก็ไม่มีที่ไปที่มานะครับ
ครับ
ครับ
เอาอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
คนที่ว่าพูดมาก ไม่อยากดูเลื่อนผ่านไปเลย
เออก็ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องดูนะครับ ผมไม่ได้บังคับให้ใครมาดู
ใช่ใช่
นะครับ เลื่อนผ่านไปเลยนะครับผม
ชอบก็ก็ดู
ครับ
เอออันนี้ก็ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไป
ครับครับ ไม่ต้องมาคอมเมนต์เสียหายนะพ่อเนาะ
ครับผม ครับ
ครับผม
แล้วก็ อ่าขออภัยนิดนึง คอมเมนต์ที่ เอ่อไม่ดีที่มา อ่าด่าทางทาง แอดมินน่ะอันนี้ผมขอโทษ
ครับ ครับ
แล้วผมขอเลย ครับ คนเราเนี่ยคนไทยเนี่ยพูดเพราะๆก็ได้
ครับ ใช่ครับพ่อครับ
อืมพูดเพราะๆก็ได้ ไม่ต้องมี อ่าอะไรนะสัตว์เลื้อยคลานอะไร
<chuckles> สั่นเลยครับ <chuckles> ครับพ่อเนาะ
<laughs> ครับผมพูดกันเพราะๆมันจะได้
ครับ
ว่าเราคนไทยเนาะครับเนาะ
ครับพ่อแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็
นะ
เอฟ ซี นี่ใจดี แล้วก็คอมเมนต์ดีๆกันทั้งนั้น
ใจดีใจดีส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แล้วครับ
ผู้ใดคอมเมนต์ดีๆก็ขอให้ถือรางวัลใหญ่ๆนะจ๊ะ
ครับผมอันนี้
ครับ
เด้อผ
อันนี้ที่
ู้ใดคอมเมนต์บ่ดีก็
ฮะ
บ่ต้องถือดอกค่ะเนาะ
คน
<chuckles>
คนที่ให้กำลังใจแล้วก็ผู้ที่
ครับ
อ่าสนับสนุนมาในเรื่องทำบุญก็ช่างในเรื่องอะไรก็ช่าง ที่มีน้ำใจนะครับที่แสดงน้ำใจมานะขอให้
ครับพ่อ ครับ
ร้อยเท่าพันเท่านั่นแล้วครับเนาะ
ขอให้ได้กลับคืนไปนะพ่อเนาะ
ครับผมร้อยเท่าพันเท่า
ค่ะสาธุค่ะพ่อ
ครับผม
ก็คือร้อยคนเนี่ยจะมีสักคนเดียวที่คอมเมนต์ไม่ดี
อ่าประมาณนั้นนะครับแต่ว่า
ครับ
ก็แค่แค่มันเป็นสะกิดสะกิดใจเฉยๆ
มันไปเห็นแล้วมัน <chuckles>
ครับผมพอพอพอฟังแล้วมันก็รู้สึกว่า เอ๊ยยังมีคนประเภทนี้อีกอยู่
อืม
บางทีก็โมโหนะพ่อ
<laughs> ไม่ไม่ไม่โมโหแต่แค่เคืองเคืองนิด
ผมนี่แหละโมโหพ่อ <chuckles> แอดมินนี่แหละครับโมโห บางทีก็ได้ด่า เอฟ ซี อยู่ไลฟ์สดเนาะ
ๆครับผม
ครับ
นั่นแหละ
อ่ะ ทีนี้เข้าเรื่องดีกว่านะพ่อเนาะ
ครับผมครับ
ทีนี้สูตรคำนวณนี่ สามารถให้คุณพ่อคำนวณให้ดูแบบคร่าวๆได้ไหมพ่อเอาแค่แบบบอกที่มาที่ไปเอาแบบคร่าวๆนะพ่อเนาะ
ได้ครับ อ่าได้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 
ครับครับ
แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะคะท่านผู้ชม
นะครับนะ ครับผมครับผม
ครับ
เป็นผู้ลางคน กับถามว่าสองสี่นี่มันคือหยังก็คือมันเป็นเลขตั้งหลักของคุณพ่อเนาะคะเป็นมีที่มา
ครับผม มันเป็น เลขคู่
ถ้านั่น
อยู่นะคะ
เป็นเลขคู่เฉยๆเนาะ
ครับ
อ่า
ค่ะ
ก็คือมีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาเยอะหน่อยเวลาแอดมินเนี่ยลงเกี่ยวกับหวยคำนวณลงไปเนาะจะชอบบอกว่าให้ทำให้ดูแบบคร่าวๆอย่างนี้เนาะ
อ่า ครับ อ๋อครับ
ค่ะ
อันนี้เนาะ
ครับเอาแบบคร่าวๆเนาะ
อ่าผมคร่าวๆหนูมันมันอันนี้สูตรคนละสูตรเราก็สูตรนั้นก็คือมารวมกันผมก็เลยเอามารวมกันทั้งสองสูตรไปเลย
ครับพ่อ
อ่าสมมติว่า เก้าหกสองนะครับ
ครับ
อ่า ก็ เก้าหกสองนะครับนะ
ครับ
อ่า สี่ หกสิบสองนะครับเนาะ ก็เป็นแปดนะครับเนาะ
ครับ
อ่าอันนี้เป็นเจ็ดนะครับเนาะผมก็เลยเอาเนี่ยนะครับ
อ๋อ
นี่แหละครับ
ครับพ่อโอ้โอเค
อืม ค่ะ
อ่า
เนาะ
ก็ได้เจ็ดแปดจังซี่นะ
ก็ได้เจ็ด
ครับผม
คะพ่อ
แปดนะครับ
เจ็ดกับแปดอันนี้แปดสี่มันก็มา
อืม ครับผม
เออ เอ่อถ้าใครชอบแปดหกมันก็ ก็ได้
ครับพ่อ
อ่าแปดสอง แปดสองมันไม่น่ามาอันนี้นะครับนะ
ครับ ก็คือพ่อดูในกำลังมันมาอีกที
ครับผมไปหาแปดสี่กันแล้วกัน
มันน่าจะมาแปดหนึ่ง
อื
หาแปด
แปด
ม
สี่แปด
ค่ะ
เจ็ดอ่ะหา
แปดหกนี่
ครับพ่อ
ตัวนี้ก่อน
สวยนะคะเพราะว่า
แปดหกแปดหนึ่งแปด
ครับ
ครับผม
สี่แปดเจ็ด
อ่ะโอเค
นี่นะครับคือคร่าวๆเนาะ
น่าจะมา
ครับครับโอเค
ค่ะ
ถ้ายังไง
ครับขอบคุณ
ถ้าดูในกำลังวันนะ
เดี๋ยว อีกทีหนึ่ง
มันมันน่าจะมา
ครับ
อ่าอาจจะ
แปด ถ้ามาแปดถ้า
น้องนิวอาจจะมาโค้งสุดท้ายหรือว่าอาจจะมาอีกรอบก็ก็
ไม่แปดแปดหกแปดสี่แปด
ครับ
อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของ
หนึ่ง มันน่าไม่
ครับ
ของนิวพารวยนะครับเนาะ
มันน่าจะแปดสี่
ครับ
ตามกันนะครับติดตามกันนิดนึงเดินตามกันอีกสักหน่อย
ครับ
อืมคงไม่เหนื่อยมากแล้ว
ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะเสียดายนะพ่อเนาะ
ครับผม
กลัวแต่ เอฟ ซี เสียดายโอ้ยทำไมไม่ตามพ่อไสว
นั่นแหละ
เนี่ยผมเจอมาหลายคนแล้วพ่อ
ครับผม
ไม่ได้ดูเลยจดไว้ไม่ได้ซื้อเลยอย่างเงี้ยครับผม
ส่วนใหญ่ก็จะ
อืม
แบบนั้น
นะครับจะเสียดายทีหลังเนาะ
ครับครับ
ร้องห่มร้องไห้อีก
ครับผม
วันนี้ก็คือเราได้สองตัวใช่ไหมคะพ่อ
ครับเอา
มี
สองตัว
สองตัวไปก่อน
ค่ะมีตัวไหนบ้างคะพ่อ
ก็เนี่ยฮะมีแปดสี่แปดเจ็ด
แปดสี่
ค่ะอ๋อแต่
กลับสักนิดนึงก็ได้นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับแปดสี่สี่แปดแปดเจ็ดเจ็ดแปดเนาะพ่อเนาะ
อ่านั่นนะครับนะครับ
ครับ
แต่ว่า ถ้าถ้าให้ ถ้าให้บอกว่ารัฐบาลก็คือแปดสี่ป่ะ
ครับพ่อ
ค่ะ
อ่าแปดสี่ น่า สวยนะครับสวย
โอ
ครับค้รับ
แปดสี่
สวย
เอาจริงๆนะพ่อ
มาอย่างวันที่แล้วผมให้เก้าสาม มันไปเข้าสามตัว
<laughs>
มันไปเข้าสามตัวท้าย
ครับ ครับพ่อ
แล้วก็มี เอฟ ซี หลายท่านหลายท่านที่โชคดีเหมือนกัน
ครับ
หลายท่านอาจ ไม่ไม่ซื้อสี่กับ ไม่ซื้อสี่หลัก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 ร้อยเนาะ
ครับ
ก็อ่า ก็ก็ ขอแสดงความเสียใจที่ที่ที่ไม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 ่สมหวัง
ครับอืมแต่ก็
ครับผม
ธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือว่าสำหรับแนวทางของคุณพ่อเนี่ยถ้าไม่มีเลขเก้ากับเลขหกน่ะไม่เยอะเลยนะพ่อ
ก็ ครับผม
ถือว่าเป็นแนวทางที่ไม่เยอะนะครับ
ใช่ใช่
เลขไม่เยอะเพราะว่าไม่ถ้าไม่มีเลขเก้ากับเลขหกก็คือจะไม่ได้กลับหัว
ใช่เก้ากับหกมันตัวตัวเดียวกันนะ
ครับก็เลยต้องกลับหัวนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับแต่บางคนก็ว่าเก้ากับหกคนละตัวและแล้วแต่ลัทธิของ เอฟ ซีแต่ละท่าน
<laughs> ใช่ใช่
นะครับ
ครับผม
อืมครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วมันมันก็ตัวเดียวกันนะครับ
ครับผม
อ่าตัวเดียวกันแต่
ครับ
แต่ตรงเนี้ย แปดสี่นะครับนะ
ครับ
แปดสี่
ครับ
นะฮะรัฐบาล
ครับพ่อ
สนับสนุนรัฐบาลสักนิดหนึ่ง
ครับหรือไม่ก็ให้ท่านผู้ชมนี่เอาไปเสี่ยงนอนทับก่อนก็ได้เนาะ
ครับได้ได้ได้
แล้วฝันดียังไงนี่ก็คอมเมนต์มาบอกแอดมินด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
เพราะแอดมินอ่านคอมเมนต์ตลอดไม่ใช่แค่แอดมินนะอ่าน
ครับ
พ่อไสวก็อ่านเหมือนกัน
อ่านเหมือนกัน
นะครับไม่งั้นคงไม่รู้หรอกนะว่ามีแบบคนคอมเมนต์ไม่ดีเยอะนะครับ
อ่า อ่านเหมือนกันว่าบางทีก็โอเคนะขอขอโทษไอ้บางสิ่งบางอย่างนะครับนะ
ครับ
เออแต่เจตนาของพ่อเองเนี่ย ไม่มีเจตนาที่จะไป หลอกลวงหรือว่าใช้ตรงนี้มาหาหาหากินเลี้ยงเลี้ยงครอบครัว
ครับ
แค่ว่า ในในเมื่อเรามีมีมีความรู้ตรงนี้เนาะ
ครับ
โอเคครอบครัวพ่อก็พอพอพอได้อยู่ได้กินนะนะ
ครับ
ไม่ถึงกับรวยไม่ไม่ไม่รวยก็ช่างก็อยู่ แต่ว่าอยากแบ่งปัน
ครับผม
ค่ะ
อ่าอยากแบ่งปันให้เอ่อเอ็กเอ่อ
ท่านผู้ชมเอฟ
เอฟ ซี
ซี
เอฟ ซี ที่ที่บางท่านเขาก็คอมเมนต์มาว่าหนูกำลัง หนูแย่เลยติดหนี้ติดสินอะไรอันนี้ก็คือ ก็บางบางบางสิ่งบางอย่างเราก็จะไป ไปบอกอุ้ยเจอพ่อไสวปุ๊บ กูต้องหมดหนี้กูต้องรวยแล้วคราวนี้มันก็
ครับอย่าไปขนาดนั้นนะพ่อเนาะ
อันนั้นอ่าอย่าไปขนาดนั้นก็แค่
ค่ะ
ไปไปเรื่อยๆให้เดินตามไปไปสักอีกสักระยะหนึ่งก็
ครับ
คงคงไม่เสียหาย
ก็กินน้อยๆแต่กินเรื่อยๆนะพ่อเนาะ
ครับผมนั่นแหละนั่นแหละเรา
กินน้อยๆกินเรื่อยๆ
คือน้อย
ครับอย่าไปทุ่มนะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
เอาแค่มีกำลัง
ใช่ใช่ครับ
นะครับ ครับทีนี้ขออนุญาตถามคุณพ่อหน่อยครับ
ครับ
สูตรที่พ่อ งัดออกมาเนี่ยสูตรนี้ใช่ไหมพ่อที่ว่าทำเลขซองขาย
ใช่ครับ
อื
อ่าก็
ม
ผสมกันนะครับ
ครับครับแล้ว
ผสมกัน
ที่พ่อทำเลขซองขายนี่ถูกกี่งวดครับพ่อ
อืมรู้สึกว่าถูก ปีหนึ่งปีหนึ่งนะฮะหมายถึงว่าปีหนึ่งมันจะผิดอยู่แค่สองสองสองงวดตอนนั้นนะ
อื
จนจนว่า
มครับ
จนว่า ยายแล้วก็มีคนที่เขาที่เขาแบบว่า
ให้หยุดอย่างงี้
โตโต
อืม
ใช่ไหม
หน่อยนะ
เขาสั่งหยุดอืมคนมีอำนาจ
เขาหยุด ก็ซื้อซื้อ
ครับ
ซื้อแล้วแถวผมก็เลย เข้ากรุงเทพกันกับกับยาย
อ๋อก็เลยหนีไปอยู่ที่กรุงเทพ
อ่าที่กรุงเทพ
อืมครับ
อืมเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของครอบครัว
ครับ
เพราะสมัยก่อนเขาอ่าเขาเรียกอะไรเถื่อนเถื่อน
ค่ะ
อ๋อบ้านป่าเมืองเถื่อนนะพ่อเนาะ
อืมค่ะ
เถื่อนเถื่อนมันเยอะเถื่อนมันเยอะ
เมื่อเมื่อหลายสิบปีที่แล้วเนาะค่ะพ่อ
อืม
ครับปืนตัวละลูกลูกไม่กี่บาทแล้วก็
ครับครับ
ชีวิตเราไม่ไม่ไม่คุ้มค่าผมก็เลยบอกอ่ะไปยาย ไปก่อน
ครับ
ไปทำมาหากินอยู่แถวกรุงเทพก่อนแล้ว ก็เอายายฝากหลานฝากลูกไว้กับยาย
อื
ให้ยายกับตาเป็นคนดูแล
มครับ ครับ
นะครับ นั่นแหละครับอันนี้คือเหตุผลที่
ครับ
ที่ทำไมต้องต้องหยุดตรงนั้น
ครับ
แล้วพอ ต่อมานะครับ ไอ้ตำรับตำราที่ผมเก็บไว้บนบ้านแล้วนะ
ครับ
น้อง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 เมียของพ่อน่ะ
ครับ
เขาก็มีเมียมา
อ๋อ
เออได้ได้เมียมา
ครับ
เขาก็มาเก็บทำความสะอาดอยู่
อ๋อ ครับ
อ๋อค่ะ
ทิ้งไปหรือว่าไปขายไปของเก่าหมดเลยตำราพ่ออุ้ยเล่ม
ค่ะ เพิ่นอาจสิ
อืม
หนาๆเลยนะฮะ
คิดว่าเป็นหนังสือที่บ่ได้ใช้แล้วจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับผม สมุดสมุดอะไรเขาเขาคือเขาไม่เข้าใจไง
อืม
ค่ะ
เพราะเราก็ไม่ได้เอาไปด้วยแล้ว
อืม
คือทำไมไม่จำอยู่ในในสมอง
ครับ
มันไม่ใช่จำง่ายๆนะของวันนี้
อืม
มันเหมือนตำราเรียนนะครับถ้าไม่เปิด ไม่เปิดอ่าน
อืม
ครูทุกท่านอาจารย์ทุกท่านแหละถ้า ไม่ว่าภาษาไทยไม่ว่าภาษาอังกฤษบางทีถ้าไม่เปิดไม่อ่านดูท่านก็ไม่
ครับ
สอนสอนเด็กไม่ได้
เพราะว่ามันมันเยอะเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
มันเยอะนะครับท่านผู้ชม
ใช่ใช่ ใช่
ค่ะ
ครับนั่นแหละครับ
อืมครับเนาะ ก็
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมเนาะที่ยังมีสินน้ำใจให้กับ
ครับ
คุณพ่อนะครับผมเนาะที่ว่าญาติที่ว่าได้ได้โชคได้ลาภเมื่อกี้ใช่ไหมครับพ่อ
ขอบคุณ ขอบคุณมากๆครับ บางคนไม่ได้ แต่ก็ ก็ให้
อยากที่จะร่วมบุญ
อ่าให้ให้ก่อนก่อนที่หวยจะออกด้วยซ้ำไป
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ นี่เด้ค่ะท่านผู้ชม
เอาเอา มาเลยครับเอามาเลยเอาเลขบัญชีให้ผมเลย
อ๋อ
อันนี้ขออนุญาตพูดพูดได้ไหมครับนี่
ครับ
ค่ะ
อ่าท่านหนึ่งอยู่ที่อำเภอคูเมืองนะ ท่านไม่ได้ถูก
ครับ
แต่ท่าน ส่งมาให้แบ่งปันเป็นว่าให้ทำบุญด้วย
ครับ
อำเภอคูเมืองนะฮะ อันนี้ไม่ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้มั้งเนาะ
ครับ ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
ค่ะ
ครับครับไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวมันจะไปไปผิด
ครับพ่อ
ค่ะ
ผิดผิดไอ้
ครับเอา
พรบเนาะ
ครับเอาแค่คร่าวๆพอแล้วนะพ่อเนาะ
ใช่
ค่ะ
ครับผมเอาไว้อยู่คูเมืองก็แล้วกัน
ครับ อายุคูเมืองครับ
ครับ ท่านก็บอกว่า ตอนแรกกลางคืนโทร พอเราปุ๊บแกก็โทรมาเลยโทรมาปุ๊บบอกตอนเช้ามาแกก็โทรใหม่ อ่าได้ยินเสียงแฟนก็บอกว่ามาที่มานี่ฉันจะพูดเอง ก็เลย โอนให้เลย อ่าโอนให้
อ๋อครับ
ค่ะ
มาเลย
นี่นะคะท่านผู้ชมคุณพ่อไสวเตรียมไม้
ครับ
เขาเอิ้นไม้หยังก่อนค่ะพ่อ
อ่าอันนี้
ไม้ตายโอ้ไม่
ไม้สวรรค์
ไม่
ค่ะ
อืมครับ
ไม่เสียบอัน
ครับผม
อ๋อ เอาไม้เอาไปเสียบกฐินใช่
กฐินนะคะ
เก็บมาแล้ว
ไหมพ่อ
อ่า
กฐิน
อ๋อ
อันนี้เป็นเป็นประธานนะครับ
ทาน
อ๋อ พ่อเป็นประธาน
ค่ะ
ครับผม
อ๋อ ครับครับพ่อ
ประธานและครอบครัวนะครับ
อืม
อ๋อครับ
ค่ะ
นะครับเนี่ยขอ
เป็นประธานนะคะ
ครับ ครับ
ขอให้ทุกท่านที่ร่วมบุญมามีโชคมีลาภกลับไป สิบเท่าพันเท่านะครับ
ครับครับ
สา
เนี่ยเนี่ยนะครับ
สาธุครับแล้วแล้วพ่อจะเริ่มเสียบวันไหนครับพ่อ
ธุค่ะพ่อ
ก็
ไก่พุ่นละ
ใกล้ๆฮะ
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
แล้วผมต้องไป อ่าถอนเงินที่ที่ เอฟ ซี เขา โอนมาให้เนี่ยผมก็จะมาเสียบให้หมดเลย
ครับ ครับครับครับ
เออเสียบให้หมดเลย
เดี๋ยวแอดมินจะได้มาร่วมบุญกับพ่อด้วยเนาะจะได้มีบุญสัมพันธ์กันงวดนี้นะครับ
ครับ ครับผม ครับผมครับผมเออ
ความฝันคุณพ่อนี่ฝันว่าได้จับกุ้งกับแอดมินสองคน
ใช่
นะครับ
ครับผม
จับสองมือด้วย
อ่า
ค่ะ
เก้าสอง
อ่าสอง
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ต้องพูดถึงก็ได้นะพ่อเนาะเดี๋ยวแอดมินเอฟซี
ครับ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 
จะว่าแม่นหลังออก
เออไม่หลังออกนั่น
เออแม่นแล้ว
ครับ
แหละนั่นแหละผมผมเบื่อตรงนั้นแหละ
ครับ
สามตัวนี้เอาไหมคะพ่อ
อ่าอันนี้นี่ครับก็ได้เหมือนกันเจ็ดแปดหกมันก็โอเค
เป็นเลข
สามตัวเดี๋ยวหาสามตัว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รักสามตัว
อ๋อ
เอาเอาเอาเดี๋ยวยังไง
เป็นคลิปหน้าเนาะค่ะสามตัว
ครับผม
เดี๋ยวรอให้พ่อไปหาหลักร้อยเจ๋งๆก่อน
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว ผมจะ ถ้า แอดมินไม่ไม่มีเวลามาก็จะส่งตรงนี้ไป เอ่อส่งไปให้
ค่ะ
อืม
ให้ออกออกช่องเลยนะครับ
น่าจะได้มาอยู่แล้วพ่อเพราะว่ามาเอาน้ำพริกอยู่
มาไหมคะพ่อ
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีสินค้าเนาะ
เนี่ยครับ
ค่ะ
จะนำเสนอสินค้าของ
นี่นะ ครับผม
คุณแม่เป็นคนทำนะครับแต่ว่าแอดมินเนี่ยจะเอาไปขายให้กับท่านผู้
ครับ ใช่
ค่ะ
ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องก็อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนนะครับ
ใช่ ของของอร่อย
เป็นน้ำพริกใช่ไหม
ค่ะ
ขี้ขี้เกียจไอของอร่อยไม่อยากเก็บไว้
พ่อ ครับ
ค่ะ
พริกปลาร้าน้ำพริกปลาร้าบอง อ่า น้ำพริก ปลาป่นประมาณนี้
อืมครับครับ
ค่ะ
ครับครับ
ครับ อ่ะ
ก็เป็นว่าคลิปหน้านี้เราจะมาตามสามตัวเนาะค่ะท่านผู้ชม
ก็ตุ ครับผมครับผม
ครับ ตามต่อเดี๋ยวรอให้คุณพ่อเนี่ยคำนวณทบทวนดีๆก่อนว่าตัวไหนนี่ที่ว่าน่าลงทุนที่สุดนะพ่อเนาะ
ครับ นี่ อันนี้อันนี้คร่าวๆ
ครับครับ
ไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ
ครับวันนี้ก็ต่องวดคร่าวๆไปก่อนเพราะว่าเพิ่งวันที่สิบแปดเองเนาะ
อ่า แต่ว่าแปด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 หก
นะครับ
เจ็ดแปดแปดหกแปดสี่นี่ผมว่า มันสวยเนาะสวยสวย
ครับครับพ่อสวยครับพ่อไปเจ็ดนี่ผมชอบชอบเนาะ
สวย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 
ครับ
เลขสวยนะครับนะ ครับ
ครับ ถ่ายคลิปเนาะ
ครับผม
นะครับก็ขอขอบคุณคุณพ่อไสวเนาะที่ได้นำแนวทาง
ครับ
มาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ที่ร่วมบุญกับพ่อไสวก็ขอให้ได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่า
ครับ ครับผม
นะครับก็ขอให้
ครับ
ไงขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีโชคมีลาภในงวดนี้กับคุณพ่อเนาะ
ครับ
จะได้มาร่วมบุญกัน
ครับ
ร่วมบุญกฐินนะพ่อเนาะใกล้ถึงวันแล้วใช่ไหมครับ
อ่า อ่าท่านใดที่
ที่สาม
ที่โอนมา
หวยออกแล้ว
โอ้
ให้พ่อแล้วก็
วันที่สามนะ
ขออนุโมทนาสาธุ
หวยออกแล้ว
ครับสาธุ
นะครับเนาะขอให้ ขอให้มีมีโชคมีลาภนะครับอ่าครอบครัวจงอยู่เย็นเป็นสุขเจริญเจริญนะครับ
ครับพ่อ
สา
ครับ
สาธุครับผม
ธุุค่ะ
ไปก็ขอบคุณพ่อไสวมากๆนะครับผมขอบคุณคร
ครับผมครับผม
ขอบคุณค่
ครับค
ับ
ะ
รับครับ
ครับ ไป นะครับผมและนี่ก็เป็นแนวทางต่องวดของคุณพ่อไสวนะครับเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับคุณพ่อให้เด่นบนแปดเด่นล่างเจ็ดนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ขอมาสำหรับแนวทางของคุณพ่อไสวมาตามให้แล้วนะครับผมชุดต่องวดแปด เจ็ด แปด สี่นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ